สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม Booyah Pass นะครับ การสุ่มกับการซื้อเนี่ย ตัวไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเฟซนี้นะ ผมรับเติมเกมนะครับ ก็ เครดิต <laughs> มีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหัดเก็บนะครับ เพิ่งเริ่มเก็บ แต่นี้ก็มีบ้างแล้วนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ก็มี RoV Free Fire เนาะ ก็อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆด้วยนะครับ บายบาย ผมก็สุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็มีโทเค็นอันนี้เหลือไว้นะครับ คือครั้งก่อน โอเค เราก็จะมาสุ่มกันเลยว่าการสุ่มครั้งน่ะ รวมๆของผมน่าจะใช้ไซส์คือ 390 เพชรนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ครั้งแรกประเดิม ครั้งแรกประเดิมแล้วนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โห เธอเจ็บจี๊ด มาครับครั้งที่สอง ม่วงหลุด เฮ้ยมีม่วงด้วยเหรอ อย่างน้อยสามก็มาแล้ว โอ้โหม่วงคือจะเป็นรางวัลใหญ่อย่างเดียว34แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิ เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โหนี้ไม่ค่อยดีคิดเอา หลุด2เอาดิ ผมว่าการสุ่มดีกว่า ได้แล้วปะ ยัง ผมว่าคลิปน่าจะจบเร็วแน่เลย โอ้โห โอ้โห เจ็บจี๊ดเอาดี เหลือ6โทเค็นมั้งไม่ดิ อันนี้น่าจะได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับ ขอแลกเกินเพื่อครั้งหน้าก็จะได้ลดอีกนะ ตูม น่าจะแลกเรียบร้อยแล้ว นานจังวะ12ครั้งแล้ว ผมบอกเลยนะ12ครั้งมาเนี่ยผมไม่เคยซื้อเลยเว้ย ผมสุ่มเอาตลอด เจอหนึ่งก็ได้เสื้อ ชอบมันตานะน่ารักดี
Don't underestimate me.
โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเนาะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสุ่มอีกทีนึงก็ ไม่เกลือนะ แต่การสุ่ม ก็ยังไงการสุ่มครับ มันมีเกลือแล้วก็มีโค้ด lucky คุณอาจจะสุ่ม9เพชรแล้วอาจจะได้ตัวนั้นมาเลยก็ได้ ถ้าเสียงผมเบาๆก็ขออภัยหน้าที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผม
Don't underestimate me.
ขอบคุณครับ